เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูอันนี้นะครับเป็นกล้องหน้าของ Flip 3นะครับ ไม่ใช่นะครับ Flip 6โอ้ใช้มาจนงง มาดูคุณภาพของกล้องนะครับ เราพามาที่ สถานที่ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าบุงเกอร์นะครับ สมัยสงครามโลกก็ มีการเปิดใช้บริการในเรื่องของการเป็นคาเฟ่แล้วก็สถานศึกษา นะครับ แต่ว่า 10 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทาง ที่นี่ก็ได้มีการพัฒนา ใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับ โดยมีโรงแรมเข้ามาอยู่ในอาคารนี้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ จะมีคาเฟ่ โรงแรมมันเป็นโรงแรมในเครือของ Hard Rock Cafe นะครับ ก็ชื่อ อะไรเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้ต้องไป นั่นอีกที ทางนี้ทางเข้านะครับ คือขึ้นไปข้างบนตอนนี้ไปชมวิว นะครับ ที่น่ามาตอนนี้เพราะว่ามี งานโดมนะครับ เป็นงาน เหมือนงานวัดที่ใหญ่ที่สุด ของเยอรมันตอนเหนือนะครับ น้องๆOktoberfest ถ้าใครเคยได้ยินนะครับ ที่มิวนิก ก็มีการคุมประตูครับให้ตรวจกระเป๋าก่อนเข้าครับ เดี๋ยวเรา จุดภาพตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปชมวิวข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ในชั้น กลางนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่แบบว่ายังไม่ดูสูงมากครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนอีกทีนะครับ นี่ครับ กลางคืนจะสวยนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องแบบเครื่องเล่นวิ่ง แล้วก็มีแสง ไฟสวยงาม ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีสนาม ซ้อมฟุตบอลนะครับ ใครที่รู้จัก hamburg พอสมควรนะครับ ก็จะทราบว่าเราจะมีทีมที่ชื่อว่าซังเปาลีนะครับ เป็นทีมท้องถิ่นคล้ายๆบุรีรัมย์อะไรเงี้ยครับ นี่ครับ มาดูคุณภาพซูมระดับ3เท่า ที่เห็นไกลๆนะครับเป็น ท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือ hamburg นี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่ ที่สุดของตอนเหนือนะครับ ก็จะมีสินค้ามาลง เราก็จะเห็นกังหันผลิตไฟฟ้านะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ แต่คือจำไม่ผิดแน่นอนครับเป็นโรงแรม Mövenpick นะครับ แต่ที่จำไม่ผิดก็คือหมายความว่า มันน่าจะเป็นเหมือนกับแท้งน้ำ เก่านะครับ แล้วก็มาทำเป็นโรงแรมครับข้างในเป็นโรงแรม Mövenpick นะครับ แล้วก็หันมาทางนี้นะครับ ก็จะเจอ เรียกว่า อาคาร หรือเสานะครับ โทรทัศน์นะครับ เสาวิทยุ เสาทีวีอ่ะเสา ทีวีครับ เมื่อก่อนการ กระจายภาพต้อง ผ่านเสาสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาทีวีของเมือง hamburg นะครับ นี้เราก็มาถึงชั้นพิเศษนะครับ ก็ จะมี เนี่ยเขาจะบอกอยู่นะครับว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่สมัยที่อาคารนี้ก่อสร้างเลยครับ
Drumherum alles. Ja.
Hallo.
Hallo.
Ah! Was?
Der Leitstand.
Was ist Lifestyle?
Nicht. Hier war die Leitung drin sozusagen.
Ja. Also Kommando. อย่างที่บอกนะครับ ที่นี่มันเป็นโรงแรมในเครือของ Hard Rock นะครับ ฉะนั้นมันจะขาดไม่ได้ครับ ก็ต้องมี Rock Shop ครับ นี่นะครับก็ ขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของที่ระลึกของ Hard Rock Cafe เขานะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับก็เป็นบาร์นะครับ Caro and Paul เดี๋ยวไว้จะหาโอกาสมานั่งดื่มนั่ง drink นะครับ นี่นะครับโรงแรมอ๋อชื่อ Revolve นะครับ by Hard Rock Cafe ตอนนี้เป็นทางเข้าก็จะมี คนคุมนะครับ ไม่ให้คนภายนอกที่ไม่ใช่ลูกค้าหรือแขกโรงแรมเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็มาชั้นจุดสูงสุดนะครับ เป็นมุมที่คนมารอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเซลฟี่กันนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ วิวไม่ได้มีอะไรครับ มันไกลมาก ก็เห็นประมาณนี้ก็อยากจะถ่ายกันนะ ต้นไม้ก็เยอะนะครับ มันก็จะมอง ทะลุไปไหนไม่ได้ มันก็เลยมีมุมนี้เอามาดูสวนตรงกลางกันดีกว่าครับ ตรงนี้เขาจัดเป็นสวนนะครับ เนื่องจากคนเดินเข้าไปเละเทะครับ ก็มีการปิดไม่ให้เดินเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับคนเต็มไปหมด ครับมุมมหาชนนะครับ ใครๆก็ต้องมายืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนะครับ ไม่รู้มายืนดูออะไรกันครับ ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันนะครับ